ยังลงบ่จบเด้อเพียงเด้อคลิปเด้อสิถ่ายต่อพี่น้องจะได้ก็ฝากเบิ่งฝากแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทักทายสบายดีกันเด้อ เออป้าน่ากินนี่แหละสุดท้ายก็มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อขึ้นเฮือนน้องสาว แม่ขึ้นไปเอาเด้อยาขาหมดนี่แม่ อยู่เฮือนเฮานะ มันคนละหมดตี้มันหมดไว้ตี้อันนี้นะบ่แม่นหมดคันบ่ บ่แม่ หมดคันแบบเฮือนเฮานะ เอาเอาขึ้นไปเอาเดินในข้างกระต่ายอันเครื่องอีร้อยสีเขียวนะทางเข้าห้องนะ นางหมู นางหมูนะเบิดสิเท่าไรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เบิดเป็นแสนกว่ากีบแหละคิดเบิ่งหาอยู่บ้านนะบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อบ่ไหวอีหลี มามื้อเดียวหูดับตับใหม่จะหน่อยสงกรานต์นี่เขามาดองน้องสาวหลานี่ มื้อนี้ก็ได้รับหน้าที่พี่น้องบ่ทันได้ออกเมื่อมันแดดลูก ลูกนอนเจ็ดแปดโมงผัดเพื่อนนอนเพื่อตื่นผัดเก้าโมงสิบโมงแล้วพอดีก็แดดแก่แล้วก็ ถ้าพ่อมามื้อแรกจังพ่อมาลัดเอาพี่น้อง ดึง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 พูน บ่อนนั่งนอนน่ะอยู่เฮือนหลังพุ่นเลยพี่น้อง โอ้ตารางเฮือนหลังพุ่น ก็เสียมาหอยนั่นนี่ก็ บ่ได้พี่น้อง ไปนอนที่พุ่นมันเย็น โดย เอาเอาเอาบ่ว่าติสิอยากนอนอีก ชุมเจ้าสิขี่รถจักรบ่ บ่แม่ ออกทางหน้าผู้บ่ ซื้อขนมยังแม่ บ่เอาขนมเพชร อย่าเอาขนมเพชรคันเอาขนมเพชรมานะแม่แกงทิพย์แม่บ่ได้เสียได้เงินเด้อ ซื้อกระแลม ปลาตัว ไปเอาไปแม่อันไปเอาไปเอาน้ำสอุ่นไปแม่สิเอิ้นบอกอุ่นไปไปเอารถไป เงินไปสามพันนี่เราสิฮู้จักทอนมาบ่ บ่คลำลูกเบิ่งแม่เอิ้นบอกแม่ถ้าอุ่นเด้อแล้วไปเอารถเด้อ อืม อืม ห้ามขนมเพชร ตามฮีตของประเพณีพี่น้องก็ต้องอยู่จนกว่า ครบสามมื้อสามคืนเนาะพี่น้องเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง มีพามุงของคุณเออ เออไปรถลูกไปรถ เออไม่ใช่อยู่ทานนั่นนี่แล้ว ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ขนาดเฮือนมีเพดานได้นี่เพดานครบสุดไปแล้วพี่น้อง สุดท้ายก็มีวันนี้ผู้ กระเป๋าคำกระเป๋าคูณพี่น้องเอ้ยพเห็นกระถามแซวแซว บรรยากาศ ฮี ฮ้อนบ่ลูกฮ้อนบ่ อืมแม่ให้กินมันบ่คิดจะว่าอยากนอนบ่จากตาลูกคันอยากนอนนี่บ่มีผู้อยู่เฮือนให้ กะโหลกก็เอาขึ้นเป็นเป็นแผ่นเลยพี่น้อง กะโหลกก็เอาขึ้นเป็นแผ่นเลย เอาขึ้นทางข้างเป็นแผ่น ที่สีเหลือง โดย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 ถ่ายเอื้อยก็ลูก เขาหายหมออยู่บอกกะแลมนะ มันบอกเป็นคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยให้เฮานี่มาส่งถ่ายอยู่นี่ลาดย่านรถย่านล่างได้มันวะ โดยของเขาบอกว่าระวังรถระวังล่างเด้อ โอ้เอาคนเดียวก็บ่ได้เอาได้ต้อง โอ้ยคอร้องนะบอกว่าอย่าเอาขนมเพชรกินขนมเพชรอย่ามาใกล้แม่เด้อ เอาไปคืนเอากระแลมไปไว้ ถ้าเอาก็ต้องเผื่ออ้ายพี่น้อง หยิบผ้าลูกให้แม่ถ่ายคลิปก่อนหิวๆจังหน่อยก็มันจะกินแซ่บ อันนี้ก็ที่นอนพี่น้องเกียมดองเนาะก็เกียมงานดองต่อ อืม เกียมงานดำงานดองป้าตัวขี้มินขึ้นพี่น้องเอ้ย น้ำชุดแล้วน้ำ น้ำหอมนี่ก็ครบสามมื้อสามคืนก็ต้องได้อันเอาไปเจ้าอาบคือกันน้ำหอมแบบนี้ กะโหลก็จนตายสีพี่น้องก็จังได้ขึ้นมาอยู่ โดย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 แว่นก็บ่มีบ่ได้เสร็จบ่ได้อันอันนั้นเนาะต้องมีน้ำยาเสร็จแว่นอีก ป้าถ้าเพิ่นมาทูแท้ทูว่าจะเพิ่นเขามาล้างกันสนั่น มามามากิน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 มา ล่าสุดพี่น้องค่ำแล้วยิงแม่ยังบ่มา เอาลูกไปนอนให้มาเดี่ยวกับหมู่กับอันนางหมู่ขึ้นมาอยู่ท่า เอาลูกไปนอนแล้ว กลับมาแต่ข้าวหนึ่ง ดินกับหมู่ ไปต่อพี่น้อง ผู้ป่าลูกอยู่ตารางเฮือนเขา ปู้ในเขาควายให้ แล้วก็ขึ้นมาอยู่ต่อ กว่าสิครบสามมื้อสามคืนพี่น้องฮีตของเฮาเหมือนเดิม อันนี้ก็มันสั่งให้จีกแล้วหากให้มันเขามาจีกเองมัน มันขึ้นมาจากให้มันจีก มึงแรงยิงแม่กับเฒ่าพ่อ นอนดอกฟืนดอกไฟก็ยังบ่มีนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้นนี่คือบ่ลงไปไหว้วัดเนาะ เฮ็ดต้นจ้าพี่น้อง แกะอันนี้มันไปนำพี่น้อง แกะอันนี้ออกให้มันไปนำเลย เอฟ ซี เมนบอกว่าให้แกะออกตั้งแต่ตำอิดพู้นแหละ ผมมีเวลามาอันยืนแกะให้มัน ว่าให้มันมาจังแกะเอง โอ้ยตั้งมันเป็นตานะพี่น้องเนาะคำบ่เซ็ตบ่ถู แต่ขี้ฝุ่นขี้เฟ้อ ที่นอน บัดงานแต่งก็คือสิเป็นที่นอนอันนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นห้องนอน อันนี้ก็สิเป็นห้องพระ แล้วก็ ผูกคอต่อแขน โอ้ย คนคือสิแออัดขนาดพี่น้อง เราก็ถ่ายคลิปสิคะ มันบอกดึงออกโลดมันว่ะ หัก ขี้ขานดึงพี่น้องเอ้ยบอกง่ายๆมันบ่แม่นของตัวเองนะจ๊ะน้องล่าจ๋า มาเฮ็ดเองโลดจ้า เฮ็ดให้อยู่ แต่ซ้ำเฮ็ดได้พี่น้อง มันเบิ่งคลิปอยู่มันก็สิด่าแหละ ดึงออกให้กูแหน่มันก็ว่าแหละ ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นได้พี่น้องเอ้ย มันติดทางกระดกกระเดี่ย ติดทางจนว่า โอ๊ยแกยากเว้ย เอฟ ซี ก็แนะนำให้ตั้งแต่จิกตั้งแต่เขาติดตำอิดพู้นแหละ อันนั้นก็เป็นเฮือนป้าเมาเลยจ้ะพี่น้องเด้อ เฮือนป้าเมาเฮือนเจ้ตู้เย็นเฮือนอัน อ่าเฮือนไผวะ เฮือนอันปลาไหลพี่น้อง อยู่ติดกันเบิด นะเฮือนแม่สมนะเฮือนเป็นเฮือนอัน บ่อนอีน้อยไปนอนนะ เป็นเฮือนแม่ยายจ้อยพี่น้อง เอิ้นว่าเฮือนไอ้ตูน เฮือนน้องปีใหม่ บรรยากาศอยู่บ้านกับอยู่นาพี่น้องเปรียบเทียบใส่กันเด้อตัวใดเป็น ตัวใดอันนั้นกว่ากัน บรรยากาศอยู่บ้านก็สิมีแต่เฮือนคู่เฮือนคน อยู่นาก็สิมีทุ่งไร่ทุ่งนากับอยู่ป่าเนาะ ก็สิแตกต่างกันอยู่พี่น้อง อยู่บ้านนี่ถ่ายคลิปยากพี่น้องเอ้ย มีแนวถ่ายนะแต่ถ่ายยากย้อนหยังเขาจะเปิดเพลง ผู้เขาจะเปิดเพลงเขาจะหากะปิด กลางเว้นเขาเจ้าก็เปิด เออจีกออกงามกว่าแม่นอีหลีล่ะเอ้ย เขาจะเปิดพี่น้องบางที่สมมุติว่า เฮาก็เคยสัมผัสแล้วเนาะ อันบางทีก็เฮาบางเทื่อผัด เวลาเฮาถ่ายคลิปผัดเฮาถ่ายบ่ได้หั้นนะพี่น้องเฮาต้องถ่ายเวลานี้ผัด หมู่ผัดเปิดเพลงบัดนี้เฮาก็ถ่ายบ่ได้แม่นบ่ มันก็ต้องติดลิขสอกลิขสิทธิ์เด้ ลำบากหน่อยหนึ่งพี่น้องอยู่กับหมู่เนาะ อยู่คนเดียวก็สบายแบบหนึ่ง แต่ก็ มันก็ มันก็ มีข้อดีและข้อเสียเบิดสองอย่างนั่นแหละ คืออิหยังนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดมีอัน อันนั้นกันแหน่ไผบ่มีไผมีสติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันมีคนมีสติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็บ่เจ็บบ่เป็นบ่ป่วยบ่ตาย เป็นอมตะเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องมีสติ กูว่าบ่แกะได้ดิล่ะกูแกะไปแกะมานี่สิแล้วแล้วนี่ ขนาดกูว่าบ่แกะได้นี่คันกูว่าแกะนี่แล้วแต่เฮิง นี่ ไว้ตอนหับยายโทรนำยายเลยพี่น้อง โทรนำยายเลยบ่มีผู้อยู่ได้ว่ะเด็กน้อยก็ใส่ได้สำเด็กน้อยหั่นแหละ เขาก็อยากไปลิ้นพ่อหมู่พ่อพวก ปกติเขาเนาะพี่น้อง ปิ่นกล้องก็ปิ่นไปใส่อันอันนี้มันก็บ่เห็นหยังแล้ว ฟังเสียงคนเว้าเอาเนาะพี่น้อง อย่าลืมนะจ้าพี่น้องจ้า วันงานวันที่สิบห้าพี่น้องเตรียมงานดองน้องสละ แต่งงานในวันสงกรานต์วันปีใหม่พี่น้อง มื้อจบมื้องามเนาะ ปีใหม่งามเบิดทุกมื้อเลย โอ้ยสิออกสิเบิดแล้วล่ะเอ้ย เสียงลูกเขาบ่วะ บ่แม่นเสียงลูกเขาตื่นบ่ติง ตื่นบ่ อุ้มมาให้เฮาแล หาอุ้มมาให้แน่ บ่มีไผไปพี่น้องหาเขาเจ้า อุ้มลูกมาให้ น่ะ ขนาดบ่จีกได้นี่ขนาดบ่จีกให้ได้นี่ยังสิเบิดแหละ ว้ายอยู่นำไผน่ะอืมมือแม่มีแต่นี่ ยืนไผน่ะมามามา